ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แก่นหลักของช่อง เสียงจากยักษ์ในใจ พื้นที่ที่ความเชื่อมั่นสำคัญกว่าความกลัว และความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาที่คุณตื่นนอนตอนเช้า ลืมตาขึ้นมามองเพดานห้องเดิมๆ แล้วมีความรู้สึกบางอย่างแล่นเข้ามาในอก มันไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่มันคือความหน่วง ความรู้สึกที่เหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไป ลึกๆในใจคุณตะโกนบอกว่า ชีวิตฉัน มันน่าจะเป็นได้มากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ฉันน่าจะทำอะไรได้ดีกว่านี้ ฉันน่าจะไปได้ไกลกว่าจุดที่ยืนอยู่นี้ แต่แล้วพอคุณลุกจากเตียง ความวุ่นวายของโลกความจริงก็ถาโถมเข้ามา หน้าที่การงาน หนี้สิน ความคาดหวังของคนรอบข้าง เสียงเรียกเบาๆในใจเมื่อครู่ ก็ถูกกลบหายไปจนไม่ได้ยิน คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ถ้าเคย ผมอยากบอกคุณว่า คุณไม่ได้บ้า และคุณไม่ได้คิดไปเอง ความรู้สึกอึดอัดขัดข้องนั้น มันคือสัญญาณชีพ มันคือเสียงเคาะประตูจากข้างใน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องยักษ์ครับ เมื่อพูดถึงยักษ์ เราอาจจะนึกถึงนิทาน นึกถึงสิ่งมีชีวิตตัวใหญ่ที่มีพละกำลังมหาศาล แต่ในทางจิตวิทยา ยักษ์ตัวนี้มีอยู่จริง และมันอาศัยอยู่ในตัวของคุณ ในตัวของผม ในตัวของทุกคนบนโลกใบนี้ เราเรียกมันว่า จิตใต้สำนึก หรือศักยภาพที่ซ่อนเร้น คุณลองนึกภาพภูเขาน้ำแข็งนะครับ ส่วนที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ส่วนที่เราเรียกว่าความคิดรู้ตัว การตัดสินใจว่าจะกินอะไร จะใส่ชุดไหน นั่นเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่พ้นน้ำมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แต่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จมอยู่ใต้น้ำ ที่มืดมิด ที่ลึกลับ และทรงพลังมหาศาล นั่นแหละครับ คือที่อยู่ของยักษ์ ยักษ์ตนนี้คือแหล่งพลังงานดิบที่ไม่มีวันหมด มันคือคลังเก็บความทรงจำ ทักษะ ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการเอาตัวรอดที่คุณสะสมมาตลอดชีวิต แต่น่าเสียดายครับ ที่คนส่วนใหญ่ปล่อยให้ยักษ์ตนนี้หลับไหล หรือแย่กว่านั้นคือ ขังมันไว้ในกรงทำไมเราถึงปล่อยให้ขุมทรัพย์มหาศาลนี้ถูกปิดตาย ทำไมเราถึงยอมใช้ชีวิตแบบตัวเล็กตัวน้อย ทั้งที่เรามีพลังที่จะเขย่าโลกได้ คำตอบมันไม่ได้ซับซ้อนครับ แต่มันเจ็บปวด เพราะเราไม่เคยรู้ว่ามันมีอยู่ หรือเรารู้แต่เราไม่กล้าที่จะปลุกมันตื่น วันนี้เราจะไม่พูดถึงทฤษฎีสวยหรูที่จับต้องไม่ได้ แต่เราจะมาทำความเข้าใจกลไกของใจ เพื่อปลดปล่อยพลังงานนี้ออกมา เพราะผมเชื่อเหลือเกินว่า ทันทีที่คุณรู้วิธีสะกิดยักษ์ตัวนี้ให้ตื่น ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่เป็นวิทยาศาสตร์ของการเปลี่ยนแปลง พร้อมไหมครับ ที่จะเดินลงไปสำรวจห้องใต้ดินในใจคุณ เพื่อดูว่า ใครกันแน่ที่กำลังหลับไหลอยู่ข้างในนั้น ถ้าเราทุกคนมียักษ์ที่ทรงพลังอยู่ในตัวคำถามสำคัญคือ แล้วทำไมเราถึงยังอยู่ที่เดิม ทำไมเราถึงยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่เราฝัน อะไรกันแน่ที่ฉุดรั้งเราไว้คำตอบคือ โซ่ตรวนที่มองไม่เห็นครับ ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า ความเชื่อที่จำกัดศักยภาพ หรือความสิ้นหวังจากการเรียนรู้ มันฟังดูเข้าใจยากใช่ไหมครับ งั้นผมจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องของช้างเพื่อนรักตัวโต คุณเคยสังเกตไหมครับ ว่าควาญช้างเขาผูกช้างตัวมหึมา ที่มีแรงลากสูงได้เป็นตันเนี่ย ไว้กับอะไร เขาไม่ได้ใช้กรงเหล็กหนาเตอะ ไม่ได้ใช้โซ่เส้นยักษ์ แต่เขาใช้แค่เชือกเส้นเล็กๆ ผูกขาหน้ามันไว้กับหลักไม้ธรรมดาธรรมดาคำถามคือทำไมช้างถึงไม่กระชากเชือกเส้นนั้นให้ขาดแล้วหนีไป ทั้งที่มันทำได้ง่ายยิ่งกว่าปลอกกล้วย เหตุผลก็เพราะว่า ตอนที่มันยังเป็นช้างเด็กตัวเล็กๆ มันถูกผูกด้วยเชือกเส้นเดียวกันนี้ ในตอนนั้นมันพยายามดิ้นรน กระชาก ดึง สู้สุดชีวิตเพื่อจะเป็นอิสระ แต่มันสู้แรงเชือกไม่ได้ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งเป็นแผล จนในที่สุด ลูกช้างตัวนั้นก็เรียนรู้ว่า ฉันสู้เชือกเส้นนี้ไม่ได้ ไม่มีทางหนีพ้น ความเชื่อนั้นฝังรากลึกลงไปในจิตใต้สำนึก จนกระทั่งมันโตขึ้น กลายเป็นช้างพลายตัวมหึมา เชือกเส้นเดิมที่เคยมัดมัน กลายเป็นเพียงด้ายเส้นบางเท่านั้นเมื่อเทียบกับกำลังของมัน แต่ในใจของช้าง เชือกเส้นนั้นยังคงแข็งแกร่งเท่าเดิม มันจึงไม่คิดแม้แต่จะลองดึงดูอีกเลย พวกเราหลายคนก็เหมือนช้างตัวนั้นครับ เราถูกผูกมัดด้วยคำพูดของคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก แกมันหัวช้า หน้าตาแบบนี้เป็นดาราไม่ได้หรอก บ้านเราจน อย่าฝันสูง หรือแม้แต่ประสบการณ์ความล้มเหลวในอดีต ครั้งหนึ่งคุณเคยลองทำธุรกิจแล้วเจ๊ง คุณก็เลยสร้างโซ่ตรวนขึ้นมาว่า ฉันทำธุรกิจไม่เป็น คุณเคยถูกปฏิเสธความรัก คุณก็สร้างกำแพงขึ้นมาว่าฉันไม่ดีพอ สิ่งเหล่านี้คือโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น มันน่ากลัวกว่าโซ่เหล็ก เพราะโซ่เหล็กเรายังมองเห็นและหาทางตัดมันได้ แต่โซ่ทางความคิดมันเนียนจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา เราคิดว่านี่คือตัวตนของฉัน ทั้งที่จริงๆแล้ว มันเป็นแค่โปรแกรมที่ถูกตั้งค่ามาผิดๆ ยักษ์ในใจคุณไม่ได้อ่อนแอครับ มันแค่ถูกสะกดจิตให้หลับ ถูกกล่อมเกลาให้เชื่อว่าตัวเองเป็นแค่คนธรรมดา คนที่ทำอะไรไม่ได้เรื่อง และตราบใดที่คุณยังมองไม่เห็นโซ่เส้นนี้ คุณจะไม่มีวันปลดปล่อยศักยภาพที่แท้จริงออกมาได้ ตอนนี้ผมอยากให้คุณลองสำรวจตัวเอง ลองมองไปที่ข้อเท้าของคุณ คุณเห็นเชือกเส้นนั้นไหมครับ เชือกแห่งความกลัว เชือกแห่งความลังเลสงสัย เชือกที่บอกว่าทำไม่ได้หรอก ข่าวดีที่สุดที่ผมจะบอกคุณในตอนนี้คือ เชือกเส้นนั้นมันเปื่อยยุ่ยหมดแล้วครับ แค่คุณกระตุกเบาๆ มันก็ขาดแล้ว คุณพร้อมหรือยังที่จะเลิกเชื่อในขีดจำกัดจอมปลอม แล้วเริ่มเชื่อในพลังที่แท้จริง
เมื่อเรารู้แล้วว่ามีโซ่ตรวนที่ขังเราไว้ ขั้นตอนต่อไปคือการทำลายมัน แต่การจะปลุกยักษ์ที่หลับไหลมานานให้ตื่นขึ้น บางครั้งการเขย่าเบาๆอาจไม่เพียงพอ มันต้องใช้แรงกระตุ้นที่รุนแรง ยักษ์ในใจเรามักจะตื่นขึ้นจากสองสิ่งครับ อย่างแรกคือ ความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส และอย่างที่สองคือ ความปรารถนาอย่างแรงกล้า ลองสังเกตดูนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกหลายคน ชีวิตเขาเปลี่ยนไปในวันที่เขาตกต่ำที่สุด วันที่ล้มละลาย วันที่ถูกคนรักทิ้ง วันที่หมอบอกว่าเป็นโรคร้าย หรือวันที่ไม่มีเงินซื้อข้าวให้ลูกกิน ความเจ็บปวดเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีครับ เพราะมนุษย์เรามีสัญชาตญาณในการหนีจากความเจ็บปวด เมื่อชีวิตมันเจ็บจนทนไม่ไหว จิตใต้สำนึกจะระเบิดพลังออกมาเพื่อเอาตัวรอด มันจะตะโกนว่า พอที กูไม่ทนแล้ว วินาทีนั้นแหละครับที่ยักษ์ตื่น แต่คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ชีวิตพังทลายก่อนถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ เราสามารถเลือกใช้วิธีที่สองคือการใช้เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เป็นตัวจุดระเบิด คุณต้องสร้างภาพความฝันที่ชัดเจนจนใจสั่น ไม่ใช่แค่อยากรวยหรืออยากสบาย นั่นมันเบาหวิวเกินไป แต่ต้องเป็นภาพที่ถ้าคุณไม่ได้ทำคุณจะเสียใจไปตลอดชีวิต ภาพที่คุณได้ดูแลพ่อแม่ให้สุขสบาย ภาพที่คุณยืนอยู่บนเวทีระดับโลก หรือภาพที่คุณสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคม และที่สำคัญที่สุด คุณต้องเปลี่ยนมุมมองต่อพื้นที่ปลอดภัย หรือ Comfort Zone คนส่วนใหญ่ชอบอยู่ใน Comfort Zone เพราะมันสบาย มันไม่ต้องเสี่ยง แต่สำหรับยักษ์แล้ว Comfort Zone คือยาพิษครับ มันคือพื้นที่ที่ทำให้กล้ามเนื้อลีบ สมองฝ่อ ผมอยากให้คุณมอง Comfort Zone ใหม่ อย่ามองว่ามันคือที่พักผ่อน ให้มองว่ามันคือพื้นที่อันตราย เหมือนคุณกำลังนอนอยู่บนรางรถไฟที่นุ่มสบาย แต่มองไม่เห็นว่ารถไฟกำลังพุ่งเข้ามา ถ้าคุณไม่รีบลุก คุณตายแน่ ความรู้สึกกลัวเวลาต้องทำอะไรใหม่ ๆ ความรู้สึกประหม่าเวลาต้องพูดหน้าชั้น หรือความลังเลที่จะลงทุน อาการเหล่านี้ไม่ใช่สัญญาณให้หยุดนะครับ แต่มันคือสัญญาณว่าคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว ความกลัวคือเข็มทิศที่ชี้บอกว่า เฮ้ย ขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ทางนี้นะ ถ้าวันนี้ชีวิตคุณยังราบเรียบ ยังรู้สึกเฉยๆ ผมขอท้าให้คุณหาเรื่องใส่ตัวครับ หาเรื่องที่ท้าทาย หาเรื่องที่ทำให้หัวใจเต้นแรง ตั้งเป้าหมายที่ใหญ่จนคุณเองยังกลัว แล้วประกาศมันออกมา อย่ารอให้พร้อม เพราะความพร้อมไม่มีอยู่จริง ยักษ์จะตื่นก็ต่อเมื่อคุณเริ่มออกวิ่ง ไม่ใช่นั่งรออยู่ที่จุดสตาร์ท หายใจเข้าลึกๆครับ สัมผัสถึงพลังงานความร้อนที่เริ่มก่อตัวขึ้นในท้อง นั่นแหละครับ เครื่องยนต์เริ่มทำงานแล้ว เมื่อยักษ์ตื่นขึ้นแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องทำทันทีคือ การให้อาหารครับ คุณอาจสงสัยว่าอาหารของยักษ์คืออะไร มันไม่ใช่ข้าวขาหมู หรือสเต็กเนื้อชั้นดี แต่อาหารของยักษ์ในใจคือคำพูดและภาพในหัวของคุณครับ สมองของมนุษย์มีความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง ที่เรียกว่า ความยืดหยุ่นของสมอง หรือ neuroplasticity อธิบายง่ายๆ คือ สมองของเราเปลี่ยนแปลงโครงสร้างได้ตลอดเวลาตามสิ่งที่เราคิดและทำ ถ้าเปรียบสมองเป็นป่า ความคิดของเราก็คือทางเดิน ถ้าเราคิดเรื่องลบๆ บ่อยๆ บ่นตัวเอง โทษคนอื่น มองโลกในแง่ร้าย เรากำลังถางทางเดินในป่าให้เป็นถนนคอนกรีตที่แข็งแกร่งในเรื่องแย่ๆ ทำให้เราคิดลบได้เก่งขึ้น รวดเร็วขึ้นโดยอัตโนมัติ ในทางกลับกัน ถ้าเราต้องการให้ยักษ์แข็งแรง เราต้องป้อนอาหารคุณภาพดี นั่นคือการทำ self talk หรือการพูดกับตัวเองในแง่บวก ผมไม่ได้บอกให้คุณหลอกตัวเองว่า ฉันรวยทั้งที่ในกระเป๋ามีร้อยเดียว แต่ให้พูดในเชิงสร้างสรรค์และให้พลัง เปลี่ยนจากคำว่า ฉันทำไม่ได้ เป็นฉันกำลังเรียนรู้วิธีที่จะทำมัน เปลี่ยนจากทำไมเรื่องซวยๆต้องเกิดกับฉัน เป็นเรื่องนี้สอนอะไรฉันบ้าง คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองในใจคือคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยักษ์จะทำตามโดยไม่มีข้อโต้แย้ง ถ้าคุณบอกว่าฉันขี้เกียจ ยักษ์ก็จะจัดให้คุณนอนอืดทั้งวัน แต่ถ้าคุณบอกว่าฉันเป็นคนมีวินัย ยักษ์ก็จะเริ่มขยับร่างกายให้คุณลุกขึ้นมาทำงาน นอกจากการพูดแล้ว อีกหนึ่งอาหารมื้อหลักคือ Visualization หรือการจินตนาการ นักกีฬาระดับโลก นักธุรกิจพันล้าน ล้วนใช้เทคนิคนี้ ก่อนที่เขาจะลงสนาม เขาจะหลับตาและเห็นภาพตัวเองกำลังชูถ้วยรางวัล ได้ยินเสียงเชียร์ สัมผัสความรู้สึกของชัยชนะอย่างชัดเจน สมองของเราแยกไม่ออกหรอกครับว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือจินตนาการที่เข้มข้น เมื่อคุณจินตนาการถึงความสำเร็จบ่อยๆ สมองจะสร้างเส้นใยประสาทใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมให้ร่างกายและจิตใจทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริง ดังนั้น หน้าที่ของคุณในทุกเช้าและก่อนนอน คือการเป็นเชฟปรุงอาหารให้ยักษ์ เสิร์ฟคำพูดดีๆ เสิร์ฟภาพความสำเร็จที่งดงาม อย่าปล่อยให้ยักษ์หิวโซ หรือไปคุ้ยขยะความคิดลบกินประทังชีวิต จำไว้นะครับ คุณคือผู้คุมกฎ คุณคือเจ้านาย ยักษ์มีหน้าที่รับคำสั่ง และพลังของมันจะมหาศาลหรือริบหรี่ ขึ้นอยู่กับว่าคุณป้อนอะไรให้มันกินในวันนี้
มาถึงจุดนี้ ยักษ์ในใจคุณตื่นแล้ว ได้รับอาหารดีๆแล้ว ไฟแห่งความมุ่งมั่นกำลังลุกโชน แต่เดี๋ยวก่อนครับ ผมต้องขอเตือนอะไรบางอย่าง กับดักที่คนส่วนใหญ่พลาด คือการโหมแรงในช่วงแรกครับ เหมือนคนที่ฮึกเหิมอยากลดความอ้วน วันแรกวิ่งไป สิบ กิโล งดแป้ง งดน้ำตาลทุกอย่าง ผลคืออะไรครับ สาม วันต่อมาปวดตัวจนลุกไม่ไหว ตะบะแตก กลับมากินเยอะกว่าเดิม แล้วก็เลิกทำไปในที่สุด ยักษ์ที่เพิ่งตื่น ถ้าใช้งานหนักเกินไป มันก็นกได้เหมือนกัน เคล็ดลับของการดึงศักยภาพมาใช้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่การวิ่งรวดเดียวจบ แต่คือการเดินทีละก้าวอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง นี่คือหลักการที่เรียกว่าไคเซนของญี่ปุ่น หรือการพัฒนาทีละเล็กละน้อยอย่างไม่หยุดยั้ง อย่าดูถูกก้าวเล็กๆนะครับ การอ่านหนังสือแค่วันละหนึ่งหน้า การออกกำลังกายแค่วันละสิบนาที การเก็บเงินวันละยี่สิบ บาท สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีค่าอะไรในวันนี้ แต่เมื่อเวลาผ่านไป หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี ผลลัพธ์ของมันจะมหาศาลจนคุณตกใจ มันคือพลังของดอกเบี้ยทบต้นทางพฤติกรรม ยักษ์ในใจเราชอบความชัดเจนและสม่ำเสมอ มันไม่ชอบความวูบวาบ สิ่งที่ควบคุมให้เราก้าวเดินไปข้างหน้าได้เรื่อยๆ ไม่ใช่แรงบันดาลใจหรือ passion นะครับ แรงบันดาลใจเหมือนไม้ขีดไฟ สว่างวูบเดียวก็ดับ แต่สิ่งที่เหมือนถ่านหินที่ให้ความร้อนยาวนานคือวินัย วินัยไม่ใช่การบังคับตัวเองให้ทำสิ่งที่เกลียด แต่วินัยคือการรักตัวเองมากพอที่จะทำในสิ่งที่ส่งผลดีต่ออนาคต แม้ว่าในขณะนั้นจะไม่อยากทำก็ตาม
วันที่ฝนตก วันที่ง่วงนอน วันที่ขี้เกียจ วันนั้นแหละครับคือวันตัดสิน ถ้าคุณลุกขึ้นมาทำตามเป้าหมายได้ แม้จะทำได้นิดเดียว นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยักษ์ในใจคุณจะจดจำว่า เฮ้ย เจ้านายเราเอาจริงว่ะ ขนาดวันแย่ๆยังไม่หยุด ความมั่นใจในตัวเองจะค่อยๆ ก่อตัวขึ้นทีละชั้น เหมือนอิฐที่ก่อขึ้นเป็นกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง เลิกมองหาทางลัด เลิกมองหาปาฏิหาริย์ชั่วข้ามคืน ความสำเร็จที่แท้จริง เกิดจากการสะสมชัยชนะเล็กๆ ในทุกๆวัน วันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถามตัวเองในตอนนี้ครับ ว่าอะไรคือสิ่งเล็กที่สุดที่ฉันทำได้ในวันนี้ เพื่อขยับเข้าใกล้เป้าหมาย แล้วลุกขึ้นไปทำมันซะทำเดี๋ยวนี้ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ จากคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองมีพลัง สู่การปลดโซ่ตรวงแห่งความเชื่อ ปลุกยักษ์ให้ตื่นด้วยเป้าหมาย ให้อาหารด้วยความคิดบวก และก้าวเดินด้วยวินัยเล็กๆ ตอนนี้คุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าการปลุกยักษ์ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแล้วจบ แต่มันคือวิถีชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ คุณจะต้องใช้ชีวิตร่วมกับศักยภาพใหม่นี้ไปตลอด คุณอาจจะเจอปัญหาใหม่ๆ เจออุปสรรคที่ยากกว่าเดิม แน่นอนครับ ยิ่งเราตัวใหญ่ขึ้น ปัญหาก็ดูเหมือนจะใหญ่ตาม แต่จำไว้ว่าปัญหาไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรอกครับ เป็นเพราะคุณรับผิดชอบชีวิตมากขึ้นต่างหาก และคุณก็มีแรงเหลือเฟือที่จะจัดการกับมัน อย่ากลับไปหลับอีก อย่ากลับไปเป็นคนเดิมที่ยอมจำนนต่อโชคชะตา โลกใบนี้ต้องการพลังของคุณ ครอบครัวของคุณต้องการผู้นำที่เข้มแข็ง สังคมต้องการคนที่กล้าคิดกล้าทำ สรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับ กุญแจสำคัญ สาม ดอกที่คุณต้องพกติดตัวไว้เสมอ หนึ่ง. เชื่อ เชื่อว่าคุณมีดีกว่าที่เห็น เชื่อว่ายักษ์ในใจคุณทำได้ทุกอย่าง สอง. เริ่ม เริ่มต้นทันที อย่ารอความสมบูรณ์แบบ เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลัง และ สาม. ทำต่อเนื่อง รักษาโมเมนตัมด้วยวินัย สะสมความสำเร็จวันละนิด เพื่อนๆครับ ชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเป็นคนธรรมดา ในเมื่อเราเกิดมาพร้อมกับยักษ์ที่ยิ่งใหญ่ ทำไมเราต้องใช้ชีวิตแบบคนแคระ ตอนนี้มือของคุณอยู่บนพวงมาลัยชีวิตแล้ว ยักษ์ในใจคุณกำลังคำราม พร้อมที่จะพาคุณพุ่งทะยานไปข้างหน้า เหลือแค่สิ่งเดียวเท่านั้น คือการตัดสินใจของคุณ ว่าจะเหยียบคันเร่งให้มิด หรือจะแตะเบรกแล้วจอดอยู่ที่เดิม ผมเชื่อในตัวคุณ ยักษ์ในใจผมเชื่อในยักษ์ในใจคุณ จงลุกขึ้น จงตื่นรู้ และจงใช้ชีวิตให้สมกับศักยภาพที่คุณมี เพราะคุณคือปาฏิหาริย์ที่ยังมีลมหายใจ แล้วคุณล่ะครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นแชร์ประสบการณ์ของคุณได้ใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณที่ติดตามเสียงจากยักษ์ในใจใน อี พี นี้ครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่ช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและคนอื่นมากขึ้น อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ